อันนี้ก็จะเป็นสายไฟรวมนะครับผม จะสาย small talk สายชาร์จแบตอะไรนะครับ จะติดปลั๊กติดอะไรมาก็รับนะครับผม รับหมด แบบนี้โลละ40-50 บาทครับ ซื้อหมดครับ ไม่เกี่ยงนะครับ ติดปลั๊กติดอะไรก็ซื้อได้นะครับ สายไฟรวมครับ นี่ เป็นแบบนี้ บางทีไปที่โรงบดเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากครับ เขาเอาไปบดมันแยกได้อยู่แล้ว อันนี้เอามาให้ดูนะครับ แบบนี้40-50 บาทเก็บไว้นะครับ บางคนเอาไปทิ้งเอาไปเผาอะไรเงี้ยไม่คุ้มนะครับ เพราะเผามันก็จะลดน้ำหนักทองแดงไปด้วย บางทีทองแดงแทบเป็น ขี้เถ้าเลยครับผม ถ้าไปเผาหนักๆมาก อันนี้นะครับสายไฟรวมนะครับ ให้ดูครับ ซื้อได้ครับ40-50 บาท พอมีที่บดโรงบดเขารับอยู่ครับ ครับผม